บอกว่าอย่าเพิ่ง
เฮ้ยตัวตัว
โอ้ไม่มาเลยอ่ะ
ดูดูนี้อยู่ เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยสามเม็ดไม่ตาย
เอ้า โดนไฮไลท์เหรอ
ไอ้นี่โดนสามเม็ดไม่ตาย เฮ้ย
โอ้
เอาอีกแล้วสองร้อยดาวอีกแล้วเอาจริงดิอ่ะรอบนี้น่าจะตึงกว่ารอบเมื่อกี้อีกมั้งเนี่ยดูแล้วอ่ะ
มันมาแล้วพี่
คำทำนายของนายคืออะไรนะเราลืม
เฮ้ยหลังเข้า
ศูนย์สี่
รอบนี้พี่โดมแบก
ศูนย์สี่แล้วว่าใช่
ไม่ใช่อยู่ๆมาโทษผมนะโอ้
คำทำนายของกูมันจะเป็นประโยชน์
เอ้า ไม่เป็นไรไอหนึ่งเลยโอ้ยเจ้าไก่ตึงจัด ต้องชมหน่อยต้องชมหน่อย
ผมยิงสองร้อย ผมยิงสองร้อยดาวตาย
จริงดิโหเอ้าโหมันยังโดนอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ย
ตายมาก็ เฮ้ย นั่นนมาอยู่ตรงนั้นเอ้าผมไม่เห็นมันนะ
บน เอ้ยไม่ใช่มันยิงสองตัวพร้อมกันเลยเหรอ มันใช้ปืนอะไรยิงอ่ะ
ผมไม่เห็นมันอยู่ตรงนี้เลย
เอ้ยมันใช้ปืนอะไรยิงอ่ะ ยิงหัว
ปืนเนี่ยเฮ้ยสามศพสามศพ
บ้านนี้เลยยังเต็ม
ดูหลังให้พี่ด้วยนะเอ้ยมาแล้ว
ระเบิดหนีก่อน
หุ้ย
ถ้าระเบิดมาขนาดนี้เราหนีก่อนเนอะมันมัน
ผ่านพี่ไอ้เจ้ายิงดิยิงดิเออมันเจ็บแล้ว เอาไอ้เจ้าทุบดิมันจะมันจะคานไปแล้วยิงซ้ำมันไปมันชุบกันแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
ผ่านเลยก่อนโอ้โหมันมาอีกตัวหนึ่งแล้วเห็นไหม
การไม่ต้องการไม่ต้อง เราเราบนเราเจ็บแล้ว
มาตายแล้ว
เอาไอ้พวกเองขึ้นบนนึกว่าจะดักอยู่ฝั่งนู้น
เออพี่มิก เอ้า มันไม่ขึ้นชุบเอา พี่มิกตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไอ้สองคนนี้นึกว่าจะดักอีกฝั่งหนึ่งให้มันขึ้นมาข้างบนดูดิเก็บ
ใครอยู่ข้าง
ไอ้กายระเบิด
ไปหนึ่งแล้ว
บน
ไอ้กายระเบิด
เต็ม
เดี๋ยวระเบิด
เต็มไม่ทัน
อ้าวไอ้กาย
ไอ้โง่ ความจริงเนาะ
เอ้ยไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ทันแล้วมันโดนโถมแล้วนั่นไงเรียบร้อยไม่ทันอะไรเลย
ไอ้กายโดนแล้ว ข้างหลังอะพี่โดม มัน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 ไม่เก็บเองกาย
ดาว มาดิ
เอ้ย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 
ดาวสองมาดิ
พยาก่อนพยาขอพยาก่อน ไอ้กาย
เรียกทำไมหาเรื่องเหรอมึงมาดิ
เอามาดิมาดิมาดิท้าต่อยปะล่ะ
เดี๋ยวเย็นมันเหลือแค่สองตัวเองถ้ารอบนี้แพ้นี่ไม่ต้องแล้วลบเกมทิ้งได้เลย
อะไร
<laughs> รอบนี้แพ้นะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยแค่หยอกหยอกเอง
มันจะมี
ถ้ารอบนี้แพ้ลบเกมทิ้งเลยไม่ต้องเล่นแล้วสี่สองกันนะ
ผมแต่หยอกหยอกแค่ไก่แค่ไอ้กายคนเดียวเพราะไอ้กายพาเราตลก
จริงนั่นไม่ได้
เฮ้ยพวกเราดักอยู่ตรงนี้ดีแล้วใจเย็นมันอยู่ไหน
เอา
คนที่ชื่อโดเขาไม่
กันไม่รู้เลย
ระเบิด
เกี่ยว
หน้าผมเนี่ย
รู้สึกว่ามันอยู่ตรงนั้น
โอ้โหไอ้บอลทัน
ไปเลยทุกคนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเพื่อนไปแล้วหนึ่ง
ไปดิไก
ก็บอกว่าอย่าเพิ่ง
เฮ้ยตัวตัว
โอ้ไม่มาเลยอ่ะ
ดูดูนี้อยู่
เอ้า
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยสามเม็ดไม่ตาย
โดนไฮไลท์เหรอ
อยู่
ไอ้นี่โดนสามเม็ดไม่ตาย